เราต่างก็ใช้ชีวิตไปตามความเชื่อ ตามคำสอนของบรรพบุรุษ ในบางครั้งเป็นคำสอนเฉพาะตระกูลที่สอนตกทอดต่อๆกันมา ให้ทำแบบนี้นะ แล้วชีวิตจะดีจะรุ่งเรือง ทั้งๆที่บางอย่าง ในบางทีมันช่างฟังดูแล้วขัดต่อความรู้สึกของเรา แต่เราก็เลือกที่จะเชื่อ เพราะว่าเขาบอกว่ามันดี และที่เขาบอกคุณอย่าลืมว่าเขาที่ว่านั้นเคยใช้มันในอดีตได้ผล แต่ตอนนี้เราอยู่ในโลกใหม่ โลกของปัจจุบัน เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นความเชื่อหรือว่ากรอบเก่าๆ มันเอามาใช้ไม่ได้ ทุกคนเกิดมาและไหลไปตามกระแสของธรรมชาติ การที่เราไปยึดติดกับความเชื่อใดแบบสุดโต่ง ทั้งๆที่รู้อยู่ในใจว่ามันฟังดูทะแม่งทะแม่ง แต่จะไม่เชื่อก็กลัวบาป หาว่าลบหลู่บ้างล่ะ No ไม่ว่าจะตอนไหนยุคไหน มันก็จะมีบางกลุ่มคนที่ชอบที่จะใช้อำนาจ หรือมีอำนาจเหนือคนอื่น หรืออยากที่จะควบคุม หรือว่าได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ฉะนั้นมันจึงทำให้เรื่องของแก่นของคำสอนจริงๆเพี้ยนไปมาก จนแทบไม่เหลือสิ่งที่เป็นความจริงเหลืออยู่เลย และด้วยเหตุนี้จึงมีคำสอนของศาสดาบางท่านกล่าวเอาไว้ ว่าอย่าเชื่อสิ่งใดจนกว่าเรานั้นจะไต่ตองมันดีแล้ว และเราจะรู้ว่าอะไรดีหรือว่าไม่ดีสำหรับเรา ก็คือการที่เรานั้นปล่อยให้จิตวิญญาณของเราได้ทำงานอย่างเต็มที่ อะไรก็ตามที่ขัดต่อความรู้สึกของเราล้วนไม่ใช่สำหรับเราทั้งสิ้น แต่มีข้อแม้ว่าคุณนั้นจะต้องฟังเสียงภายในของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่ไปเอาความคิดของคนอื่นมาและเอามาตัดสิน คุณจำเป็นที่จะต้องใช้หัวใจของตัวเองนำทางเท่านั้น คุณถึงจะไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการได้เพราะถ้าคุณไม่ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง คุณก็จะมีเสียงรบกวนที่เข้ามาจากหลายทางมากจนเกินไป จนในที่สุดก็ไม่รู้ว่าฉันจะเชื่ออะไรดี ไปตรงไหนดี และในเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณก็จะเสียเวลาไปอีกมาก หรือมากที่สุดเลยก็คือใช้ทั้งชีวิตก็ยังไปไม่ถึง จงจำไว้ว่าเครื่องนำทางที่ดีที่สุดก็คือหัวใจคุณ ตีน่า สวัสดีค่ะ